คอนโด Nue noble งามวงศ์วานนะครับอันนี้อยู่ชั้นที่ ยี่สิบสอง นะครับ ฝั่งตรงข้ามห้องเนี่ยก็ไม่ติดห้องใครนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหม่นะครับ มีแอร์สองตัวนะครับ มีเครื่องซักผ้านะครับ ไมโครเวฟนะฮะ เตาไฟฟ้านะครับ ที่ดูดควันนะครับ ระเบียงนะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับหันไปทาง The Mall นะฮะ ถนนเส้นนี้คืองามวงศ์วานนะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องนะครับ ก็จะมีแอร์หนึ่งตัวในห้องนะครับ ข้างนอกมีตุ๊กหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ประตูห้องน้ำจับเลยนะครับ ไม่มีประตูกั้นนะฮะ